คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะโรคสวยพักก่อนเนาะ โอเค number one
Welcome to เทยสตอรี่ Channel สวัสดีค่ะ รู้สึกปลื้มปิติยินดีแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเจอกับทุกคนอีกนะคะ วันนี้นะคะปอนจะ comeback ช่องที่แบบจริงจังแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง เทยสตอรี่ ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา React นะคะ ทีเซอร์เพลงอะไรล่ะ ก็เห็นแต่ React เพลงแล้วก็เลยติดแบบเป็นเพลง แต่วันนี้ค่ะเราจะมา React ซีรีส์วายนะคะ ที่เป็นเรื่องแรกของไม่ใช่เรื่องแรกนี่เรื่องที่2แล้ว เรื่องแรกของเขาคือเรื่องนับสิบจะจูบนั่นเองนะคะ ที่ ไปในช่อง3นะคะ แต่มันมีเรื่องใหม่ออกมานะคะ แต่เป็นทีเซอร์ที่ยังไม่เป็นทางการนะคะ เป็นเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ปอนก็เห็นแบบทีเซอร์แวบๆในกลุ่ม ซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะทุกคนก็ สนุกสนานแล้วก็ฟินนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง react กันนะคะว่าเรื่องราวทุกอย่างนะคะ ของหนังเรื่องนี้จะเป็น feel ประมาณไหน แต่นี้บอกว่ายังไม่เป็นทางการนะคะ เดี๋ยวเป็นทางการออกวันออกอะไรมาจะมา react ให้ดูอีกหนึ่งรอบ อันนี้เอาแบบขำๆสนุกๆก่อนเนาะท่านผู้ชม ก็อย่าเพิ่งจริงจังอะไรมากก็แบบสนุกสนานกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกด Subscribe ให้กับ เทยสตอรี่ ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะคอมเมนต์พูดคุยว่าอยากให้ปอนทำคอนเทนต์อะไร อยากให้ดูหนังเรื่องอะไร อยากให้ react ซีรีส์เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน หรือว่าอยากให้ไปแกล้งคน อยากให้ไปทำนู่นนี่นั่น อยากให้แนะนำหรือว่าจะให้แนะนำมหาลัยที่ปอนเรียนอยู่อะไรเงี้ย ก็แนะนำกันมาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบตอบเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไป react กันดีกว่าว่า คุณหมีปาฏิหาริย์นะคะ Official Trailer นะคะ จะเป็นยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหน เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
เป็นคนฮะ อาการแบบเนี้ยมันคืออะไรเหรอฮะ
อุ้ย เลิศหุ่นดีมาก อุ้ยเมื่อกี้ฉัน move on ไม่ได้มันหุ่นดีมากคือแบบ อุ้ยน่ารักเหมาะสมเหมาะสม
ชื่ออะไรนะเราอะ
อุ้ยคนนี้น่ารัก
ชื่อนัทครับ รู้จักบ้านพี่ได้ยังไง
มันนุ่มนิ่มขนาดนั้นยังดูไม่ออกอีกเหรอว่ามันเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยกูบอกให้มึงเลิก
โอ้โหกูขึ้นเลย กล้าพูดมาได้ยังไงเป็นตุ๊กกระเทย โอ้โห ฉันแบบ กูวีนมากเลยนะเนี่ยเป็นตุ๊กกระเทยแล้วยังไงอะคะ ยังไงเป็นเรามันเป็นยังไงหรอหรือยังไงหรือมันไปทำอะไรให้คุณหรอคุณต้องมาเดือดร้อนขนาดนั้นอย่างเงี้ย โมโหว่ะ
กับมันแล้วนะมึงยังจะแอบไปเจอมันอีกเหรอ มึงไม่เคารพกูแล้วไง
เออต่อยนานไปเลยต่อยมันไปแต่เป็นพอยี
ถ้าอยากให้เคารพอ่ะ ก็ทำตัวให้มันน่าเคารพสิวะ
ถ้าประวัติศาสตร์
เออถูกใจมากเลย ผู้ใหญ่บางคนมันไม่ควรเคารพว่าอีดอกคำพูดอะไรของมึงต่างๆอ่ะมันควรเคารพที่ไหนความทำตัวเป็นผู้ใหญ่ปะ เออเข้าใจป้าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ควรทำตัวให้เด็กแบบมานับถือไม่ใช่ให้เด็กมันมาถอนงอกอะไรอ่ะ เออไม่โอ๊ยกูแบบดูเรื่องนี้ขึ้นเลยทุกคน teaser คือแบบไม่ไหวนะคะการตกหลุมอีกครั้ง
ของคนเรามันไม่ดีทำไมเราไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่อะฮะ
หลุมรักอีกครั้ง
งั้นเราไปเดทกัน
โอ้ย
แต่มึงไม่ต้องหึงหรอกเพราะว่าตอนนี้
น่ารักคู่นี้กูเชียร์กูจะดู
มึงคือปัจจุบันของกู
ถ้าไม่ไว้ใจ
มัน น่ารักดี
จะลองคบกับผมดูก่อนก็ได้นะ
พี่นัทไม่แปลกใจบ้างเหรอฮะ
พี่ตีหรอพี่ตีที่เล่นเดือนเกี้ยวเดือน
ว่าทำไมผมถึงหน้าเหมือนกับพี่หนึ่งอย่างกับคนคนเดียวกัน
ถ้ากูไม่แปลกใจ กูคงไม่ยอมให้มึงอยู่ที่นี่
น่ารัก เอ้ย อุ้ยจบไวจังปอนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าแบบ ฟินนะเพราะว่าคู่แบบสองคนน่ะมันเหมือนแบบเคมีตรงกันแล้วก็ feel แบบ มันหวานนะทุกคนมันหวานเวอร์เพราะว่าคู่นี้แบบรู้สึกว่าเหมือน feel เขาแบบมันเหมาะสมมันเหมือนกันแบบ ไม่เข้าใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเคมีหรอเคมีทุกอย่างมันเข้ากันนะแล้วด้วยความแบบ แต่ตอนแรกเปิดมาคือฟินนะทุกคนคือเห็นแบบเอ้ยเปลือยอ่ะ <laughs> หรือว่าเขาเป็นหมีป่ะทุกคนแบบเป็นหมีแล้วแบบโดนโยนทิ้งออกไปนอกหน้าต่างแล้วแบบกลายเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยหรอ แต่ฉันไม่ชอบทัศนคติผู้ใหญ่ในเรื่องนี้ที่พูดออกมาว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยมันไม่ใช่นะคือแบบมันไม่ได้สมัยนี้มันโลกไหนแล้วว่ามัน2021แล้วนะคะมันไม่ควรแบบมาแบ่งแยกเพศแล้วว่า สมัยนี้แบบเขาเปิดกว้างแล้วนะไม่ใช่แต่มาดูถูกกันแบบนี้แบบแล้วฉันชอบมากอยากแบบให้พระเอกต่อยหน้าไปเลยต่อยหน้ามันไปเลยค่ะผู้ใหญ่บางคนไม่ควรนับถือนะ เอาดีๆคำพูดอ่ะพูดให้มันดงลงดีๆบ้างไม่ใช่แบบจะมาพูดให้เด็กมันแบบกลัวหรือว่าอะไรอย่างนี้เด็กบางคนเขามีสมองค่ะเขาคิดเองได้นะคะสอนก็สอนในทางที่ดีไม่ใช่สอนไปแบบใน แบบโอ้โหอาบน้ำร้อนมาก่อนอีสมัยนี้เขาไม่อาบแล้วค่ะน้ำร้อนน่ะเขาอาบน้ำแร่ค่ะแช่น้ำโคลนรู้จักหรือเปล่า ยังไงเครื่องบินน่ะเคยขึ้นหรือเปล่า ไม่ใช่แบบจะมาแบบ มาบอกแบบนี้มันไม่ใช่เข้าใจว่าเป็นผู้ใหญ่เราก็นับถือผู้ใหญ่บางคนที่ปอนนับถือก็นับถือนะผู้ใหญ่บางคนที่แบบทำตัวให้เราไม่นับถือนี่ก็ไม่นับถือนะไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กก้าวร้าวหรืออะไรยังไงอย่ามาใช้คำว่าเด็กก้าวร้าวตัวเองทำให้เด็กมันไม่นับถือจะมาพูดแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าแบบอีเด็กคนนี้ก้าวร้าวพ่อแม่สอนมายังไงพ่อแม่หนูสอนมาดีค่ะหนูก็เคารพพ่อแม่กูกราบพ่อแม่ไหว้พ่อแม่ทุกคืนค่ะแต่มึงอะเนาะแบบ รู้สึกว่าแบบ ไม่น่านับถืออะขนาดยกมือไหว้กูยังแบบโอ้นิ้วยังไม่อยากจะยกเลยหนักชิบหายอะไรอย่างเงี้ย วีพูดคำหยาบ กูขึ้นอะไรมากมายวะทุกคนแต่มันแบบไม่ไหว คือแบบ feel แบบประมาณแบบ ฉันไม่ควรจะมาแบบ มันปีไหนเลยว่าถ้าเป็นสมัยก่อนปองก็แบบเข้าใจว่าพ่อแม่บางคนแบบโลกมันยังไม่เปิดกว้างไงแบบถ้าเราเป็นเราจะโดนล้อไหมสังคมจะรังเกียจเราไหมอะไรเนี่ยแต่สมัยเนี้ยมันเปิดกว้างแล้ว LGBT ทุกคนควรจะแบบ ได้รับสิทธิเท่าเทียมกับเพศอื่นๆยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่กูนอกเรื่องไปเยอะเลยนะไม่เกี่ยวกับหนังเขาเลยเกี่ยวแบบก็คือแบบฉากนั้นแหละที่ปอนแบบวีนนิดนึงแต่ชอบฉากที่กินไอติมตรงห้างก็อุ้ยมันฟินนะดีดีมันฟินแล้วก็ฉากที่แบบเปิดประตูแล้วใส่ชุดนักเรียนอุ้ยแต่ความชุดนักเรียนคือแบบเรื่องนี้มัน smooth มากมันแบบ โอ้ยมันน่ารักก็ทุกคน feel แบบเดือนเกี้ยวเดือนที่แบบฉากที่วายโยแบบย้อนกลับไปแล้วน่ารักของพี่โยเลยอ่ะ พี่โยพี่บาสที่เล่นเป็นวายโย อย่าสับสนเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ปอนด้วยนะคะเรายังไม่รู้วันเวลาของคุณหมีปาฏิหาริย์อุ้ยคุณหมีปาฏิหาริย์โอ้ยหมีเนี่ย <laughs> คุณหมีปาฏิหาริย์นะคะว่าจะ on air วันไหนวันเวลาอะไรนะคะเพราะว่าอันนี้คือ trailer ที่มันยังไม่เป็นทางการเลยนะคะปอนก็เอามา react แบบให้ทุกคนได้ดูกันแบบ พอหายเหงาพอแบบให้ทุกคนไม่หายคิดถึงเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้กับช่อง เทยสตอรี่ ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปแบบจริงจังแล้วนะคะบ๊ายบาย